สวัสดีครับ เพื่อนพี่น้องทุกๆคนนะครับผม วันนี้มีโอกาสดีอีกวันหนึ่งนะครับ ได้มา ปักป้ายขายที่แถวเมืองสุรินทร์นะครับ ก็จะมานำเสนอ ที่ดินนะครับ อีกแปลงหนึ่งแถว เมืองสุรินทร์นะครับ ใกล้โรบินสันนะครับ ก็จะเริ่ม รีวิวกันเลยนะครับผมนี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่พิกัดด้านหน้าที่ดินแล้วนะครับผม อืม อันนั้นทางเข้านะครับ นะครับ ทางเข้านี่ห่างจาก สะพาน ก่อนถึงโรบินสันนะครับ เส้น รอบเมืองนะครับผม ก็เลย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูมานิดนึงนะครับผม ก็จะขึ้นสะพานแล้วก็ ลงสะพานซ้ายมือเลยนะครับ ลึกเข้ามาอีกเอ่อประมาณ ห้าสิบเมตรได้นะครับ ก็จะถึงพิกัดที่ดินนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้จากริม ทางแยกตรงนู้นนะครับ ไปจนถึง ริมสุดนู่นนะครับ นะฮะ ก็จะมีความยาวหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยเมตร เอ่อ เศษโดยประมาณนะครับ แล้วก็จะมีความยาวลึกประมาณ เอ่อ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเมตรนะครับผมนี่นะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางไป ถึงโรบินสันก็ประมาณสองนาทีนะครับผม ก็อยู่ไม่ไกลสำหรับ อยู่ในโซนข้างในรอบวงแหวนสุรินทร์นี่เองนะครับ ก็ทำ เกี่ยวกับบ้านจัดสรรดีนะครับ ตรงนี้ก็เคย คิดจะแบ่งล็อกนะครับ เป็นหมู่บ้านดีนะครับ แถวนี้ก็เจริญนะครับ อยู่ ในเมืองสุรินทร์เลยนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเงียบ เอ่อเงียบดีนะครับ เป็น เอ่อ เอ่อที่พักผ่อนแบบว่า ไม่มีเสียงอึกกระทึกคึกโครมนะครับ เป็นที่เอ่อเก็บงานเก็บโกดัง เป็นบริษัทก็ได้นะครับผม โกดังได้นะ นี่นะครับที่สวยบรรยากาศดีสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ นี่นะ อยู่ไม่ไกลจากถนนเอ่อเส้นรอบเมืองนะครับ มีทางเข้ามาที่เป็นทางคอนกรีตนะครับ ตรงนี้ก็ อีกไม่นานก็ จะเป็นคอนกรีตนะครับผมก็เหลืออีกนิดหน่อยนะครับ ยังมาไม่ถึงนะครับ ก็ ก็คง ใช้เวลาไม่นานนะครับผม นี่ ที่สวยบรรยากาศดีนะครับ ขอนำเสนอเลยนะครับผมแถวเมืองสุรินทร์ของเรานี่เองนะครับ เอ่อขอแจ้งราคานะครับ ไร่ละ ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับมี เอ่อทั้งหมดสี่ไร่นะครับสามงานสามสิบตารางวานะครับ ที่สวยนะครับ ถนน เอ่อ ตัดด้านหน้าแปลงแล้วก็ข้างๆแปลง ทั้งสามด้านเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะ ไร่ละหนึ่งล้านห้าแสนบาท ต่อรองกันได้นะครับผม สนใจทักทามมาเลยนะครับ เอ่อ ก็คง ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็จะขอฝาก ช่อง YouTube ด้วยนะครับศักรินทร์รถบ้านที่ดินฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้นะครับทุกชิ้นงานเพื่อนๆพี่น้องทุกคนก็จะ ไม่พลาดนะครับเอ่อที่ว่าผม ทำงานแต่ละที่นะครับ สนใจถ่ายถามมาได้นะครับว่าเออที่แถวไหนบ้างนะครับที่เพื่อนๆต้องการนะครับ เพื่อนพี่น้องทุกคนต้องการนะครับแล้วก็จะเอ่อ ช่วยดูราคาให้นะครับก็ ที่แต่ละที่นะครับที่ ที่ทำงานนะฮะ นี่ก็จะเห็นหมดทุกชิ้นงานนะครับ ถ่ายถามมาได้นะครับ นี่นะฮะ สวยบรรยากาศดี นะฮะ ไฟฟ้าประปานะครับถึงพร้อมนะครับผม ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเพียงพอแล้วนะครับ ก็จะขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ